ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง บ้านหันนครราชสีมาพี่น้องไกลเคียงทีมาร่วมบุญละค่ะมาให้กำลังแรงใจกับหมอลำใจเกินร้อย เดินทางมาจากอุบลราชธานีค่ะ ที่ยังอยู่ให้กำลังแรงใจ มาฟังล่ำจนสอดแจ้งแล้วก็มาทาให้กำลังใจพร้อม
แอน
มาด
คนถามไปแอนมาบ่นี่สรุปแอนมาบ่แอนมาบ่น่าจะบอกแม่บอกบ่อย
ภาษาพี่น้องบ้านเขาเอาง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆมาอยู่จ้าแต่ว่าฮอดเด็กแต่ว่าเด็กปานใดก็ยังสิมาปอท่านเจ้าอาวาสนะคะที่
เออนั่นแหละ
ให้โอกาสนะคะเพิ่นสั่งมาจากอุบลได้เลย
แม่บอก
แม่นเป่ามาเลยขับรถมาเลย ทั้ง
เข้าใจแล้วครับ
หลายมือละแม่จ้าแต่จะปีใหม่เพิ่นบ่ได้อยู่นำกันเด้
โอ้ยแสดงว่าพวกเจ้าไม่ได้อยู่กันแล้วกันตั้งแต่ปีไก่นี่ตัวนี้
แม่น
โอ้ยโดนเติบ
เหตุการณ์ปกติบ่ทั้งนี่
ปกติอยู่
โอเค
เออพวกสิบ่ได้มือปั๊บไปเลย
ให้พี่น้อง เขาเอิ่นว่าอีหยังมวนกับแอนก่อนในช่วงหนึ่งคันล่ำเรื่อง มาก ไปกับหัวตะตึงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ <laughs> รางวัลนำใจเก็บว่าขั้นเหมือนอยู่ในเงินแหม่คือหลายเถอะมือเนี่ย
เอาสิครับพี่น้อง
ฮะ
รวบรวมกันมาแค่เดียวเอารวบอยู่ตรงต่อกันมา
รวบรวมต่อยอดกันมากคือผาปลานี่ตี
ครับโอ้ยเศรษฐกิจดีพี่น้องโคราช
ปา
พี่น้องบ้านหันเตย
ด พี่น้องสุด
นะฮะนึงเหล่าเงิน
ปาด อีหลีตี
เอาอีหลีแล้ว
จะได้โคตรให้โคตรครับแก
อันนี้เบาเนาะ ปาดเก็บออกอีกแม่เป็นหยัง
อีกมีผู้เสียหายอีกบ่อุ้ยมีแต่คนเดไปทางเจ้าเนาะ
อีตี
คอยเกินนาล่าท่อนตัว
คือกันละลายไผก็คือกันอาจารย์ นั่นจังสั้นเนี่ยแล้วสิมาหอมมือข่อยจังไดผัวข่อยยืนอยู่นี่แม่เจ้าอะไร โอ๊ย ตาเมียมาสักคน
โอ้ย
เอา
ถ้าไปแล้ว
ไปเลยผ่าน
ปาเมียมาโลดแต่ว่าข่อยบ่ปาผัวกันแล้วกันนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โมโนมวนขอบคุณพี่น้องหลายๆคุณยายคุณแม่นะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่บ้าน AB ด้วยนะพี่น้องมาให้กำลังแรงใจที่สำคัญวันนี้กราบขอบพระคุณทางด้านท่านเจ้าอาวาสที่ให้โอกาสกับแอนอรดีนะคะมามอบ
ครับผม
ความสนุกสนานเมื่อกี้ยุ
ต้นห้าง3 ทุ่มนะเหยียบ180มาหอดพี่น้อง
จ้า
นะครับท่านหลวงพ่อเจ้าวาดพร้อมทั้งคณะกรรมการวัดนะครับเพิ่นให้แอนอรดีมาเติมเต็มความสุขให้กับพี่น้องบ้านฮันเตยมื้อนี้พี่น้องบ่ผิดหวังอีหลีได้มากมื้อนี้
เนาะ
ยังนั่งเต็มสนามคือเก่าอยู่ล่อแอนอรดีแล้วก็ฟังลำเลือง
เมื่อนี้อากาศดีสอดแจ้งนะคะ
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นแอนอรดีลงล่ะฮือสาดหนีเบิดเด้
เอาหมู่ผมมาทั้งหนีไหน
เออ
นะครับพี่น้องนั่งเฝ้านั่งเบิ่งเนาะเอ่ยไปนั่งสลับกับลำเลืองไปพร้อมในรูปแบบลำเลือง
ไปสิออกอยู่เด้
ฮะ
ออกกันสิมาล่ำอยู่เด้
เอามาล่ำเป็นกุมารไหม
นี่
อืม
ตายหาสุดตัวเจ้าออกมาแล้วพระเอกสิว่าเขา
เป็นหยัง
ไปเรียนเป็นพระเอก เป็นพ่อเจ้า
โอ้
ฮะ
ย
เป็นพ่อคอยติ ไม่ได้พ่อกันหรอกสัน
ครับพี่น้องดีนะครับ2 ชั่วโมงเต็มๆพี่น้องมีการมีงานติดต่อได้ทั้งเพจแอนอรดีแฟนเพจ
มือผู้ใดสิไปให้กำลังใจแด้
มือเนี่ยวงแอนอรดีเหรียญใสแต่ว่าหมอลำใจกระลอยอยู่โน่นไทยโคราชอยู่ไกลๆ
บอกแอนอรดีอยู่เชียงใหม่มืออื่นนี่ เอา
ก็ยางไปกับฮอ
กาชาด
ดเมื่อใดปุ๊บ
เชียงใหม่พรุ่งนี้นะคะคิวงานการแสดงได้ที่แอนอรดีแฟนเพจนะคะแล้วก็รวมไปถึงช่อง YouTube แอนอรดี Official มีผลงาน cover พี่น้องได้ฟังกันคิดฮอดกันเขาไปฟังได้
อรดี Official นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรผู้จัดการที่มองหันนะครับอยาก